H H A P P แล้วก็ Y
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 Y เหมือน V แล้วก็มีหางอ่ะ เออ อ่ะ แล้วก็ขยับนิดนึง C C C ไม่ใช่ Z C C H H อ่ะ I
นี่นะมาว่าแต่ฉันไหม โอเค
อ่ะ C H I I
C
I I C I
S
I
E
N ไม่ใช่ E สิ
E A S
ไม่ใช่ให้เขียนชีต้า ให้เขียน happy ให้เขียน Happy Chinese New Year ไม่ได้ให้เขียน Happy ชีต้า you นี่ เดี๋ยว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  Happy นะงั้นเขียนตรงนี้
ไม่ใช่แต่
C ต้องเขียน Chinese New Year
ไม่ใช่อะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
I O N R Tummy Leg Foot เฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไร
อ้าว ไหนไหนยังไม่มีเมาส์เลย เมาส์อยู่ไหนเมาส์
นี่ไง
อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นหัวสิ เออ ไหนเมาส์ก่อนเมาส์ก่อน เออ โอเค